ปราสาทเก่าครรมนิกเฮียประตูปิดโฮสวยงามสวยงามค่ะทะเลภูเขาปราสาทเก่ายังอยู่ในสปินเก่า สวัสดีจ้าพ <c oughs> าทัวร์ปราสาทเกา่าสวนหยาโอ้ดอกไม้ยังสมมง,งามแท้สวัสดีจ้าสิบสองคน มีท่างลัดขึ้นตรงยางอ้อมสวัสดีจ้าสิบสองคนสี่สิบห้าคนงามงามบานขาจร trời đẹp vậy Suối ngam Tết là biệp loại Xa át đẹp Đẹp เฮียมถึงสัน้นเต็มเลยท่ากึ้นปราสาทได้นี่ว,ว้าวปาดสมง,งามแท้โอ้ยเย้ยดอกใหม่ไหมพี่้องเพิ่งปาดอกใหม่เนี่ยงามกะงามเนี่ย

โอ้ยพอมีสัญญาณพี่น้องเลยมาแล้วสัญญาณมาแล้ว พนุรามาฮะ่าทำไมกินมาเนียคิด musst du diese Seite kommen, das geht nicht. Bist du am Aufnehmen oder was? Mm. Ah. Was? Welche Seite? Ja, hier mit dem... Mit dieser... Zwei, zwei. Ja, Potato. Oh. Nochmal. Ja. Potato. Zwei mag. Papa สวัสดีค่ะ137คนนะคะสวยงามเนาะสวยงามประสาทเก่า bin hier rein bin hier da und jetzt mich einladen rum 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 Mhm mm วีวี e ลยาเลยสนดิมาเทียวสเปนมีทะเลมีปราสาทเก่าภูเขาหุเหฮะอือ

zum hat er eigentlich gehört. Wenn man sich und zu Hause weiß man sowieso nicht mehr, was sie gesagt. Hm. haben. Hm. Hm.

สอดซองดูแล่ซัดตูมาทางทะเลพี่ส okay. ุน i̇şte ั้นมาแค่ปีปีเกิน נוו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 ו เบกะสิเบิดเลยหะพี่น้องเลยโอ้ฝนาึง z e งครับ ข้างในปราสาทแบทเปิดลวจ้าขอบคุณเลยค่ะที่เข้ามาชม เดียวสิชาร์จแบตเดี๋ย่ให้เบิ้งไม่ได้จ้าเด้อขอบคุณเด้อจ้าสวัสดีจ้า